นะ นี่มันไลออนนี่ นี่มันเจ้าป่านี่นะ เจ้าป่าที่มาเล่น TFT นี่ เอาละทุกคนก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วครับกับ TFT นะ ก็ มาดูกันครับว่า EP นี้เนี่ยเราจะได้เล่นอะไรนะ ดูที่ไอเทมก่อนแล้วกันตรงนี้เราทุบตีในส่วนของตัวมินเนี่ยนไปฮะ ชื่อ ช่างน่าสงสารเหลือเกินนะเจ้ามินเนี่ยน เจ้าเกิดมาแล้วก็ตุย เจ้าเกิดมาแล้วก็ตุย เป็น Country เหมือนเดิมก็จะดีมากฮะ ยังไง <laughs> เราจะเล่นอะไร คลาวไดเหรอ ไม่มั่นใจนะทุกคนว่าจะเล่นอะไรฮะตรงนี้ แต่ตังเราหมดแล้วบูบี ตรงนี้เจอในส่วนของพลังฮะ เป็น headliner ในส่วนของจริงฮะ ใครแอบมา scout เราตะกี้ scout ทำไมรีบ scout จังเลยแล้วตรงนี้ไม่น่าไหวฮะ โอ้โห โอ้ไม่แอนนี่ ยังคิดไม่ออกนะทุกคนว่าจะเล่นอะไร เป็นพลังในส่วนของ จริงว่ะ เอาไงฮะ เอาพังมาเล่นก่อนต้นเกมงี้ปะ ขายน้องแอนไหมฮะ พังเนี่ยต้อง ก็สองบัฟพังสองก็พอแหละ อันตรงนี้เขามีเล่นในส่วนของแอนนี่ที่เป็น headliner มาแล้ว ต้นเกมประคองอีท่าไหนไปให้มันรอด ที่หนึ่งเนี่ย เป็นพังเหมือนกันฮะ พัง headliner เหมือนกัน คราวได ใส่ไปสี่พังฮะ เพิ่มความพลังให้ตัวคุณ ตรงนี้ยังไงฮะ ไม่พังนะไม่พังนะตรงนี้ แต่ตอนนี้เราพังฮะถึงเราจะไม่ได้เล่นพังแต่ตอนนี้เราพังแน่นอน ไม่ ดีอยู่ที่เราเป็น headline ฮะ ตายซะเพื่อน ตรงเนี้ยเราจะเล่นอะไรด้วย จากใจเลย แจ๊สเนี่ยเล่นไม่เป็นนะครับไม่เคยเล่นเลย ถ้าเล่นแล้วรอดเนี่ยก็จะเป็นใน ส่วนของไอ้นี่นะ Country นะครับ Country กับ KDA นะเท่าที่เคยเล่นแล้วรอดมาแต่ในส่วนของ พังเนี่ยก็พอเล่นได้นะแต่ในส่วนของแจ๊สเนี่ยไม่เคยจับเลยสักครั้งฮะ ลองพยายาม เหมือนจะขึ้นนะแต่เหมือนจะเจ็บหนักฮะก็เลยไม่ได้ไปต่อนะ ดึงมาตัดไว้ฮะ EDM Butcher นี่ก็เอาเรื่องกันนะ Butcher เนี่ยมันได้ดูดเลือดใช่ไหม แต่ความเสียหายที่ทำได้ 10% ฮะ อยู่นี้ดูหน่อยอยู่นี้เป็นคลาวไดจริงทุกคน คลาวไดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอิฟลีนใช่ไหมที่เป็นคลาวไดฮะ คลาวไดเพนตาคิว ใช่ไหม ก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตรงนี้ยังไงตรงนี้บิวบ้านนี้ทูดาเมจป่ะนะครับมีเฮดไลน์แล้วเล่นมาเป็นแบบเหมือนโรเตทนะ ให้เลือดน้อยไปหน่อยฮะแต่ไม่มีใครเล่น Country นะทุกคน คิดว่าน่าจะไป Country ได้นะไม่น่าจะโดนคอนเทนต์นะ งั้นนะจนจริงไม่ติงนังนะเนี่ยทำไปเล่นตรงนี้ไม่เจอดุกสักตัวนะ Butcher เขาได้กุนซูมาแล้ว เขาคงบอกไม่ออกสักทีนี่เองที่ไว้ที่ดึงไว้ แต่ตรงนี้ไม่น่ารอดปะไม่น่ารอดฮะแล้วไม่น่ารอดครับผม ตัวแตก ยิงเป็นปืนกลเลยฮะเอาละฮะเพิ่มขนาดทีม สร้างร่างโคลนของเฮดไลเนอร์พร้อมพลังชีวิตพื้นฐาน ไม่สามารถสวมใส่ไอเทมได้ฮะ แต่ตรง กดผิด ฟักแมวมาก ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิ้ว กดผิด น้ำตาร่วงเลย น้ำตาร่วงเลยทีเดียว กดผิดไม่ได้จะเอาอาร์คเมนต์นี้เลย เศร้าใจ โมเรโลฮะอันนี้ตัดเลือดเอาโมเรโลใส่ให้คาทาไหม ยังไงแล้วโดนยกมาตรงนี้แล้วปามีดไปนึกว่าจะแพ้ เดี๋ยวขายจริงไป สุ่มไปหนึ่งที มาแล้ว เอาหนูสกอยเข้าไปแทน พังสองนะยังได้บัฟพังอยู่นะ เราก็ ใช้ในส่วนของเซตไปอีกตัวหนึ่งฮะ ตรงนี้สมิล่าไม่มาสมิล่าไปไหน ไปที่ยังมีดิสโก้มาแล้วครับบอกว่าไม่เจอดิสโก้ใช่ไหมเล่นดิสโก้มาเลยแล้วตรงนี้เราเจอ ยังไงถึกมากครับ3ดาวมาแล้วในส่วนของ Y ฮะแล้วตรงนี้บ้านเราไม่มี damage ไม่น่าจะชนะหรือเปล่าถึงแม้จะมีเฮคลิมที่โดดเข้ามาช่วยแต่ตรงนี้ขอดึงไว้หน่อยแต่ไม่น่ารอดฮะน่าจะแตกฮะ อ้าว อ้าวดาบฟันเข้าไป กว่าจะออกมากลางเกมเหลือเกิน รอบที่แล้วเนี่ยแทบไม่ออกฮะ ต้อง BF สอดปะ ใช่เลยต้องดาบฮะต้องเป็นอาโมมูฮะ คาถา2ดาว ทำเล่นไปนี่ ไปไปมามาฮะ มามาไปไป ตรงนี้เนี่ยเป็นแพนด้าคิวปะ แพนด้าคิวคาวไดเวอร์แล้วเขาตียับเลยฮะ damage มหาศาลมากแล้วตรงนี้เรายังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่เลยเขาโอ้โหฆ่าไม่ได้สักตัว โดนเข้าไปเต็มตีเลยฮะ ตรงนี้ที่หนึ่งนี่ชนะยาวเลยฮะสมิล่ามา สมิล่า เอาหมดไป เอาหมดไปยืน อย่างนี้ได้ไหมอันนะครับ คิดไม่ออกเลยว่าจะกู้สถานการณ์ได้ไหมสถานการณ์ตึงเครียดมากเพราะว่าไอเทมเราเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเลยมาเวทมาเวท โอ้โหดร้ายเหลือเกิน มาแล้วเป็น Country คาทาลิน่าฮะแต่เราต้องการ Country ที่เป็นในส่วนของตัวเออร์กอดกับซามิล่านะประเด็น ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับ ขายไปเพื่อเอาบัฟ อ่ะมาแล้ว ตัวแท้งเราฮะเราสามารถใส่ได้นะ เป็นในส่วนของวอร์มอก ให้เออร์กอตเหรอ โอ้แล้วตรงนี้ไม่ไหวฮะไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆยังไงโอ้โหโอ้โหแอนนี่ปายับเลยฮะแอนนี่โชจินฮะ มาอย่างไว ตรงนี้เลือดเราเหลือ48ที่1เลือด100เลยเหรอโอ้โหไม่แพ้เลยเล่นมาอีท่าไหนวะเนี่ยโอ้โหดูของดิ เล่นเป็นพังกับพิษไฟ เซตนี้เราเหมือนเคยเจอมาแล้วนะ BF เยอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่มีทางเลือกฮะ แล้วพอ BF มาก็เป็น BF มายาวๆเลยฮะ ก็ใส่ไปให้มันถึกไว้ก่อนแล้วกันนะ ชี้ให้สมิล่า เลือดให้ใครได้ เอาโมเรโลใส่ให้คาทาลิน่าไปแล้วกันฮะ จะได้ตัดเลือดเขาสักหน่อยฮะคาทาลิน่า มาแล้วแต่ตรงนี้เจอ ในส่วนของดิสโก้ที่มีการรีเลือดรัวๆฮะแล้วตรงนี้โดน รอดมาได้ฮะ ถึงจะไม่มี headline นะ ตึงจัดเลยโอ้ที่หนึ่งไม่แพ้ว่ะทุกคน มาแล้วอีดุกเรา มาแล้วสมิล่า บทจะมาก็มา ของก็ปล่อยไว้งั้นก่อนนะ ทีนี้ก็เหลือแค่ build item นะ ขายวายทิ้งได้ครับ เซตเนี่ยไม่ออกมาให้เราเล่นเลย แต่ตรงนี้ฮะโอ้โหโดนมาตัวหลังฮะยังไง แล้วยังไงแล้ว ปิดที่หนึ่งลงมาปะ อันนี้ที่หนึ่งปะที่หนึ่งแพ้แล้วฮะแล้วเป็นคนสอยเขาลงมาเองโอ้โหด้วยสมิล่า มาครับเอา BF มาก่อนแล้วกันฮะสมิล่า มาเลยเพื่อน มาหน่อยอ๋อ จิ้มอีกที มาแล้ว ขายวายทิ้งไหมฮะ เอาคาทัดลงมาฮะ เพราะว่าคาทัดเนี่ยถึกกว่าอยู่แล้ว อันนี้เป็น True Damage ใช่ไหม เขาเล่นเป็นเอ็ดลอดนะฮะเขาเล่นเป็นเอ็ดลอดนั่นเอง ชนะอยู่ ชนะอยู่อ๋อได้อยู่ แล้วตรงนี้เขาก็รับแพ้เลือดเราเหลือ48ฮะกับเซต Country ของเรา Country ซามิล่ามาเอามูมูมาโอเค เอาไอเทมใส่ให้ฮะ เป็นการเดียน2ขายหมด ขายจิน แต่ก็ยังไม่พอ ขายเวกไปก็ยังไม่พอ ตรงนี้ตึงมากครับเพราะว่า1 2 3เนี่ยโหด จริง อ๋อโหบอร์ดเลเวลอะไรวะเนี่ย แล้วตรงนี้ถึงโอ้โห2กุนซูฮะ เล่นเป็นพังละพิษไฟนะตรงเนี้ย โอ้โห damage มหาศาลนะ คือตอนนี้ต้องการ roll ให้มันได้3ดาวซามิล่ากอดนะครับ มาไหมเพื่อน แล้วดูดีโอ้โห อีกอย่างละตัวปะ แล้วไม่ออก ทำไมถึงไม่ออกกับเพื่อน เอา BF ใส่ เป็นดูดเลือดมาฮะ ขายตรงนี้ทิ้งไป เดี๋ยวดูว่ามีไอเทมอะไรมา จัดมา เพื่อความถึกฮะ อ่ะใส่เสื้อให้ก่อน คือถ้าเราโลหมดอ่ะเราจะขึ้น เวล8ลำบากนะเราจะจนนะทุกคน เอ็กโคแม่งถึกไปไหน วีเอ็กโคตัวเดียวถึกมาก อุ้ยตีเอ็กโคไม่เข้าเลยทำเป็นเล่น เฮ้ย โอ้โหถึกมาก เราจะโลหมดตัวแล้วเพื่อนกอด3ดาวฮะ อ๋อไม่ออกจริง ไม่ออกจริง ตรงนี้เจอที่หนึ่งฮะเจออันดับหนึ่งเลือดเหลืออย่างเยอะเลยครับ แล้วก็ถึกมากด้วยฮะตรงนี้ถึกจริงจัง ยังไงโอ้โห ฆ่าไม่ตายโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยเล่นไปโคตรถึก ต้องมาแล้วเพื่อนเอ้าเซตตะเกียเซต ต้องโลแล้วฮะ เอาเซต ลืมเซตตลอดเลยเซตบอกลืมแล้วนะนุชสมิล่า3 ดาวทิ้ง3 ดาวแล้วแต่ไม่รู้ไหวไหม จะแพ้พ่ายไหมฮะ ไม่มั่นใจเหมือนกันสมิล่าที่ไม่มีเจาะเกาะให้ตาย เราต้องการเจาะเกาะไงเพื่อน อดทนไว้โอ้โหจริงจริงสองกุซูแล้วยังไงแล้วยังไงสมิล่าโอ้โห <laughs> ตึงจริง ขายดุกได้ เทสเหรอ เทส ได้ลูก แม่งเอ้ยอะไรวะ อันนี้ติด1 ใน 4แล้วนะแต่ว่าไม่น่าจะติด1 ใน 3เพราะดูเลือดแต่ละคน ประมาณนี้อันนี้ damage เราแอบขาดอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันได้ใส่ตัวซ้ำอ่ะ ตรงนี้เป็น KDA ฮะ แล้วโอ้โหตีไม่เข้าเลยตีไอ้นี่ไม่เข้าแล้วเอโค แล้วเราน่าจะรอดไหมไม่น่ารอดว่าโอ้โหตัวแตก